สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch ครับประจำวันศุกร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับ รอบชิงชนะเลิศ CarabaoCup ระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลนะก็เตะกันที่เวมบลีย์นะครับ ก็เตะ กันในวันอาทิตย์นะครับ เวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับผมก็อย่าหลงเวลานะครับผมเพราะว่าเราสัปดาห์นี้เชลซีไม่ได้เล่นเกมลีกนะก็เป็น CarabaoCup รอบชิงชนะเลิศนะครับ ช่องทางการถ่ายทอดสดก็คือ PPTV นะครับผมก็ติดตามกันได้อย่าง ไม่น่าจะยากเกินไปนะครับผมนะก็ เป็นโอกาสที่ดีนะที่ประเทศไทยเรามี ถ่ายทอดสดให้ดูนะครับผมในช่วงรอบชิงเพราะว่าทาง PPTV เนี่ยเขาจะถ่ายในเฉพาะแบบรอบลึกๆนะในบอล CarabaoCup นะ ก็โอเคก็เป็นเรื่องดีนะครับผมเตะ 5 ทุ่มครึ่งวันอาทิตย์นะครับ27 กุมภาพันธ์นะครับ โอเค ก็ หลังจากที่มันมีประเด็นต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนในช่วงนี้มันก็ มันมีข่าวในทำนองลักษณะว่า เหมือนทางอังกฤษนะครับผมนะแต่ตอนนี้คือยังไม่แน่ชัดนะแต่ว่า มันมี กระบวนการลักษณะว่าแบบพยายามจะให้ อังกฤษเนี่ยกดดันแล้วให้เสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชเนี่ย ขายเชลซีไปนะครับผมแบบไม่ให้มาเป็นเจ้าของของทีมสโมสรเชลซีนะครับ คือบูมเบิร์ก UK นะผมเจอใน Twitter นะครับเขารายงานว่าแบบ มี บริษัทชั้นนำไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือไม่ว่าจะเป็นพวก เกี่ยวกับกีฬาอะไรทั้งหลายก็แล้วแต่นะครับหลายรายเนี่ย รอดูสถานการณ์อยู่นะครับผมแล้วก็พร้อมที่จะ มา ซื้อสโมสรนะครับผมต่อจากโรมันอับราโมวิชอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ข่าวช่วงนี้มันก็จะเป็นในแนวนี้ตลอดทั้งซีซั่นแน่ผมเชื่อเลยจนกว่า สงครามหรือความขัดแย้งระหว่างยูเครนกับรัสเซียจะยุติลงก็มันจะมีข่าวทำนองนี้อยู่ตลอดแน่ครับเพราะว่ามันก็จะไม่มี ข่าวฟุตบอลหรืออะไรที่มันแบบโดดเด่นขึ้นมาของทางเชลซีแบบเอ้ยเรื่องอาการบาดเจ็บระดับมันจะไม่มีครับหน้าสื่อต่างๆอังกฤษเนี่ย จะเน้นย้ำไปที่ตรงเกี่ยวกับ เรื่องของโรมันอับราโมวิชเพราะว่าอย่างที่ทราบนะครับว่า ก็เป็นคนรัสเซียด้วยนะครับผมแล้วก็ก่อนหน้าเนี่ย ทาง เสี่ยหมีนี่ก็ ไม่ได้รับวีซ่าแบบ ทำธุรกิจ ในอังกฤษนะครับแล้วก็มันเลยทำให้โครงการที่จะ ขยับขยายปรับปรุงสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ใหม่เนี่ย ต้องถูกเลื่อนออกไปโดยไม่มีกำหนดเลยนะครับผมก็ไม่รู้จะเมื่อไหร่เลยนะมันก็เป็นการส่งผลกระทบ กับเชลซีโดยตรงรู้สึกว่าจะ ถ้าจะโดนหนักก็คือเชลซีทีมเดียวนะครับผมทีมอื่นมันอาจจะยังไม่ได้แบบร้ายแรงแรงเพราะว่าบางทีมก็อาจจะเป็นทีมระดับกลางหรืออะไรแบบนี้แต่ว่า เชลซีเป็นทีมใหญ่นะครับผมเป็นยักษ์ใหญ่ในยุโรป มันก็จะส่งผลกระทบกับเชลซีจะค่อนข้างมากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า อย่างที่ทราบนะว่าโรมันอับราโมวิชเนี่ยรักสโมสรมาก นะครับทุ่มเทให้กับเชลซีมาโดยตลอดกว่าเกือบจะ20ปีแล้วนะครับ ทุ่มเทมาตลอดนะครับ พัฒนาเรื่องเยาวชน การสนามซ้อมอะไรต่างๆเรื่องนักเตะอะไรเขา ทุ่มเทให้ตลอดแล้วช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้หักเงินเดือนไม่ได้อะไรไม่ได้ขอร้องนักเตะลดเงินลดค่าเหนื่อยอะไรไม่มีเลยนะจ่ายเต็มทุกครั้งนะครับผมจึงทำให้ผลประกอบการปีที่แล้วเนี่ยขาดทุนไป140กว่าล้านปอนด์นะครับ ก็คือ ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องดูไปสักระยะนึงเลยนะครับผมเพราะว่า คือโดยส่วนตัวผมเองอะผมคิดว่าคง มันไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า จะทำให้เสี่ยหมีต้องโดนคว่ำบาตรแบบ โดยตรงอะนะครับผมเพราะว่า เรื่องความสัมพันธ์กับทางวลาดิเมียร์ปูตินมันก็คงไม่ได้แบบว่า เป็นคนสนิทชิดเชื้ออะไรขนาดนั้นนะครับผมนะก็ติดตามดูคือเชลซีหลักๆเลยเนี่ยผมบอกว่าผมคิดว่านะ น่าจะเป็นข่าวอันนี้ตลอดทั้ง จนกว่า ไอ้เรื่องนี้จะซาลงนะครับผมจนกว่า คือต้องเข้าใจจุดหนึ่งนะว่ายังไงสุดท้ายแล้วเรื่องความขัดแย้งอะไรต่างๆมันก็จะจบกันที่เรื่องบนโต๊ะเจรจานะครับ มันอยู่ที่ว่าจะช้าจะเร็วมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมยังไงก็จบที่บนโต๊ะเจรจาเพราะว่ามันก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2อะไรก็ตามแบบเนี้ยนะครับก็จบกันแบบนี้ตลอดนะครับผม โอเคเราไปว่าเรื่องของเราแล้วกันนะครับสำหรับรอบชิงชนะเลิศ CarabaoCup นะครับที่จะเตะที่เวมบลีย์นะครับ ทูเคิลได้สัมภาษณ์ก่อนเกมไว้นะครับผมโอเคไปดูเรื่องสภาพทีมนะไปถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยครับที่ วันเนี้ยทูเคิลอัปเดตให้ฟังนะครับผมทูเคิลบอกว่าวันเนี้ย นักเตะทุกคนลงซ้อมได้หมดเลยนะครับกลับมาซ้อมได้กับทีมยกเว้นชีเวลคนเดียวก็อย่างที่เราทราบนะชีเวลก็ต้อง อยู่ในกระบวนการที่ต้องฟื้นฟูร่างกายต่อไปฟื้นฟูอาการบาดเจ็บต่อไปเพราะว่าเจ็บหนักนะครับผมน่าจะกลับมานู่นเลยกลางปีนะครับ ก็มีเบนชีเวลคนเดียวที่ไม่ได้ซ้อมมันเป็นข่าวดีที่น่าชื่นใจมากนะครับผมนะ ทั้งโควาซิชแล้วก็ฮากิมเซียเนี่ยสภาพร่างกายก็โอเคดีนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปก็อาจจะมีส่วนร่วมกับทีมนะครับ มันเป็นในทิศทางบวกนะครับผมหวังว่าเราจะเป็นแบบนี้ไปเราจะมีการซ้อมในวันพรุ่งนี้แล้วก็วันอาทิตย์นะครับหลังจากนั้นก็วันอาทิตย์ก็ว่ากันอีกทีนะครับ ส่วนเรื่องของลูคาคูนะครับผมก็คือทุกวันนี้ ลูคาคูก็สปอตไลท์จะเยอะที่สุดในบรรดานักเตะเชลซีเลยนะครับผม ทูเคิลบอกว่า ตัวลูคาคูเองลงเล่นมาหลายเกมนะครับ สถานการณ์มันไม่ต่างอะไรจากจอร์จินโญ่นะครับ หนึ่งในกัปตันทีมของเรานะ แล้วก็เขามีอาการเหนื่อยล้าด้วยนะครับ มันเป็นสถานการณ์คล้ายจอร์จินโญ่นะครับเย้นย้ำเลยครับ เหมือนกับตอนที่จอร์จินโญ่เล่นทั้งยูโรทั้งอะไรต่ออะไรนะครับคัดบอลโล่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ การตัดสินใจมันมีความชัดเจนนะครับผมผู้เล่นก็ต้องยอมรับเมื่อคุณลงเล่นให้กับเชลซีก็ต้องยอมรับไปนะครับผมนั่นเป็นสาเหตุที่ ไม่รู้สึกหนักใจนะครับไม่ใช่จากลูกากูหรือจากตัวทูเคิลเองก็ตามนะครับ แล้วก็ตัวเขาเองก็ไม่ได้อ่าน ข่าวอะไรต่างๆที่เขาพาดหัวนะเรื่องปฏิกิริยาต่างๆมีข่าวจากสื่ออิตาลีว่าลูกากูอยากย้ายจากกับอินเตอร์ผิดหวังที่ย้ายมาเชลซีแล้วล้มเหลวอะไรประมาณนี้นะครับ ทูเคิลเองเขาบอกว่าเขาเชื่อมั่นนักเตะนะครับผมเชื่อมั่นในตัวนักเตะและความมุ่งมั่นของเขาด้วยนะครับตอนนี้เรา สงบนิ่งแล้วกันนะครับใช้คำว่า คือใจเย็นนะครับ ตอนนี้เราก็มีผู้เล่นที่บาดเจ็บ ที่กลับมากับทีมนะครับอยู่กับทีมเรามีกลุ่มผู้เล่นที่มีคุณภาพเพิ่มขึ้นนะครับ เรื่องการย้ายสนามอย่างที่บอกนะครับถ้าใครตามข่าวก็น่าจะทราบกันพอสมควรแล้วนะครับก็คือ ตอนแรกเนี่ยรอบชิง UCL ฤดูกาลเนี่ยนะครับผมคือจะชิงกันที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับ แต่ก็ด้วยเรื่องสถานการณ์อย่างที่ว่ากันอย่างที่ผมว่าไปในช่วงต้นคลิปนะครับก็เลยย้ายไปแข่งที่ปารีสฝรั่งเศสนะรู้สึกจะเป็นสนามของ สตาร์เดอฟองหรืออะไรสักอย่างที่ไอ้บอลไอ้สนามที่ รอบชิงฟอง98อ่ะตอนนั้นนะที่ฝรั่งเศสชนะบราซิลแบบผมจำได้ผมดูบอลช่วงนั้นแหละครับนะปีฟอง98อ่ะที่บอลโลกครั้งแรกของผม นะครับก็ดูนะน่าจะเป็นสตาร์เดอฟองหรือสักอย่างผมไม่แน่ใจนะเพราะผมไม่ได้อ่านรายละเอียดนะแต่ผมรู้ว่าย้ายมาจัดที่ฝรั่งเศสเพราะว่า เหมือนกับว่ายูฟ่าเขาเรียกประชุมเมื่อวานมั้งนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะก็เรื่องนี้แหละครับว่า จะถอนการเป็นเจ้าภาพ รอบชิงจากรัสเซียจากเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กออกไปนะครับผมแล้วก็เลือกตามจริงมี option อย่างทางอังกฤษนะอย่างที่สกายสปอร์ตเขารายงานไปแต่แรกเลยครับก็คือมีเวมบลีย์ลอนดอนสเตเดียมเอมิเรตสเตเดียมอะไรประมาณนี้คือจะ เป็นตัวเลือก ใน choice ที่จะเลือกสนามนะใน รอบชิงของ UCL แต่ว่าสุดท้ายก็ Official ก็คือ เลือกที่ฝรั่งเศสที่ปารีสนะครับผม คือทูเคิลบอกว่า ก็เรื่องการย้ายสนามก็ชัดเจนแล้วก็มันเคลียร์เรียบร้อยนะครับผม คือมันเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับที่เป็นเหตุผลที่มันเลวร้ายอ่ะที่ต้องเปลี่ยนสนามการแข่งขันเพราะเรื่องความขัดแย้งนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยเราก็รู้สึกแย่กับมันอยู่แล้วมันทำให้ สภาพจิตใจมันขุ่นมัวนะครับ เกป้าจะได้ออกสตาร์ทไหมนะครับเกมบอลถ้วยแบบนี้นะครับทูเคิลบอกว่า อย่างแรกเลยเขาจะไม่บอกนักข่าวอยู่แล้วเขาพูดเลยนะครับเขาจะไม่บอกนะ เราอาจจะตัดสินใจช่วง late นิดนึงอ่ะตัดสินใจช้านะครับผมก็อาจจะช่วงใกล้ๆแข่งประมาณนี้นะครับ เกป้าก็ได้ลงเล่นในคลับเวิลด์คัพในรอบรองแล้วก็พาทีมเชลซีเข้าชิงนะครับ แล้วก็แต่แล้วเนี่ย การตัดสินใจก็เลือกเมนดี้ในรอบชิงนะครับผมซึ่งเขาเพิ่งกลับมาจาก แอฟริกันคัพออฟเนชั่นการตัดสินใจครั้งสุดท้ายเนี่ย หลังที่เราทำเนี่ยที่เราจะทำหลังจากการที่ หลังจากการซ้อมเหมือนเช่นเคยนะครับ เกป้าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผลงานของเขาช่วงที่เชลซีไม่มีเอ็ดวาร์ดเมนดี้นะครับผมคือไปรับใช้ชาตินะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยสะดวกสบายมากนะสำหรับทูเคิลในการเลือกนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องการเจอกับเจเกนคอปนะครับผมนะทูเคิลบอกว่ามันเป็นความท้าทายเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ รู้สึกว่าสามารถแข่งขันได้นะครับกับเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ย สิ่งที่เราต้องการคือดำเนินการต่อไปนะครับผมท้ายที่สุดยินดีที่ได้พบกับคล็อปในรอบชิงที่เวมบลีย์ รู้สึกขอบคุณกับโอกาสนี้นะครับผมก็ รู้สึกจะเป็นครั้งแรกแหละที่เจอกันในเวมบลีย์นะครับผมสำหรับ2คนเนี้ยนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เจอกันในลีกมานะครับผม สิ่งที่คุณจะบอกนักเตะนะครับผมในเกมวันอาทิตย์นะครับทูเคิลบอกว่า คุณไม่ต้องใส่ใจเรื่องรอบชิงวันแข่งหรือก่อนวันแข่งหรือวันนั้นนะครับผม คุณก็เอาใจใส่รอบชิงในแต่ละวันไปเลยครับ เรามีหลักการในเรื่องพฤติกรรมพฤติการต่างๆมันเมื่อความตึงเครียดมันเพิ่มขึ้นเราก็จะพยายาม ให้ข้อมูลน้อยลงนะครับผมมันไม่ใช่เวลาสำหรับเรื่องบ้าๆบอๆที่จะ เปลี่ยนไปตามโอกาสอะไรแบบนี้นะครับผมไม่ต้องการให้เข้าใจไม่ต้องการให้ตัวนักเตะมันเข้าใจมากขึ้นนะครับผมแล้วก็แบบเหมือนจะลดความกดดันนักเตะไปด้วยนะครับ แล้วก็พูดถึงฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ลิเวอร์พูลถล่มลีดส์ไป 6-0 เลยนะครับ ทูเคิลบอกว่า คือเรามีประสบการณ์ละกันคือสิ่งที่ตัวทูเคิลเองเขาวางใจก็คือประสบการณ์ที่ได้เจอกับลิเวอร์พูลมานะครับผม3เกมหลังนี่เราเสมอกันนะครับผมเราก็จะหาทางเอาชนะลิเวอร์พูลให้ได้นะครับจะทำยังไงนะครับเราต้องรู้ว่าจะทำยังไงบ้างนะครับเพื่อเป็นแมตช์ที่ทำให้ความยากลำบากเกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลนะครับผมนะซึ่งเราตอนเนี้ย เราต้องแสดงมันออกมานะครับผมเหมือนกับ มันก็เหมือนกันกับลิเวอร์พูลนะครับผมที่ ก็จะทำให้เชลซีเผชิญกับเกมที่มันยากลำบากนะครับ มันเป็นเรื่องดีนะครับที่ มีการแข่งขันอะไรประมาณนี้ในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ส่วนดิสเจมเนี่ยจะ ได้ลงเล่นไหมจะมีลุ้นหรือเปล่านะทูเคิลบอกว่า เขาดูยอดเยี่ยมมากนะครับผมในการฝึกซ้อม2ครั้งที่ผ่านมานะครับก็รอดูการซ้อมครั้งต่อๆไปแล้วกันว่าจะเป็นยังไงบ้างดูกันว่า ตัวทูเคิลเองบ้าพอหรือเปล่านะครับที่จะส่งเขาลงสนามนะครับส่วนไคฮาแวร์ตเนี่ยจะได้ออกสตาร์ทไหมนะครับผมผลงานในเกมกับลิวก็ดีนะครับผมอย่างที่ทุกคนได้เห็นไปทูเคิลบอกว่าชัดเจนครับมันใช่นะ หมายความว่าเขาจะออกสตาร์ทหรือไม่นะครับผมเราจะตัดสินใจกันภายหลังคือตอนนี้ยังไม่ตอบประมาณนี้ครับเราจะตัดสินใจด้วย character ที่เราต้องการในตำแหน่งนั้นๆนะครับผมเขาทำได้อย่างเพียงพอแล้วในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเหมือนกับว่าบอกเป็นในๆอาจจะออกสตาร์ทก็เป็นได้ประมาณนี้สำหรับไคฮาแวร์ต นะครับก็ นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับช่วงที่ทูเคิลแถลงความพร้อมก่อนเกมนะครับออกมีรอเลยขออภัยนะก่อนเกมนะครับที่เจอลิเวอร์พูลนะครับ ไปดูรายชื่อที่คาดของฮูสกอร์นะก็ใส่มานะครับเชลซีก็ 3-4-2-1 นะครับผมก็ใส่ผู้รักษาประตูเป็นเกป้านะครับก็ อาจจะเกมเนี้ยนะครับผมอาจจะเป็นโอกาสของเกป้าจริงๆก็ได้นะครับผมว่ามีลุ้นนะครับผมคือผมให้ 50-50 ทั้งคู่เลยเพราะว่าอย่างเกมสโมสรโลกอะผมตอนแรกผมนึกว่าเกป้าน่าจะได้ลงแต่ว่ากลายเป็นว่า เอดูอาร์เมนดี้ลงไปนะครับผมนะก็คือ 50-50 เลยนะครับใครลงก็ไม่ต่างกันนะครับผมส่วนกองหลังเนี่ย เหมือนจะใส่มาเหมือนในเกมกับลิวเลยนะครับก็รูดิเกอร์ซิลวาคริสเตนเซนนะครับผมแล้วก็อลองโซโควาซิตกองเต้อัสปิลิกวยต้านะครับเหมือนชุดกับลิวเลยนะครับผมส่วน ตัวรุกนะครับผมคริสเตียนพูลิซิตฮาคิมซีเยตแล้วก็คายฮาวเวตคือเหมือนฮูสกอร์เขาลอกมาจากเกมลิวยังไงอย่างนั้นเลยนะครับผม นะครับผมแต่เปลี่ยนแค่เกป้าเป็นเปลี่ยนจากเมนดี้เป็นเกป้าเท่านั้นเองนะครับส่วนคนที่บาดเจ็บที่ฮูสกอร์เขาใส่มาเนี่ยก็ไม่ต้องไปเป็นห่วงนะครับผมเพราะว่า ทูเคิลเขาบอกแล้วว่าทุกคนกลับมาซ้อมได้หมดยกเว้นเบนชีเวลคนเดียวนะครับที่ไม่ได้ลงซ้อมกับทีมนั่นหมายความว่าโอดอยลอฟตัชชีโควาซิตซีเอตดิสเจมอะไรแบบเนี้ยก็ น่าจะมีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมนะครับผมก็ต้องดูต่อๆไปเพราะยังดีนะที่แข่งวันอาทิตย์นะครับ ก็โอเค ผมมองอย่างนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับเกมนี้นะ ถือว่าถ้าเชลซีทำเต็มที่แล้วสุดท้ายนะครับสุดท้ายแล้ว นะครับ แพ้หรือเราได้แค่รองแชมป์นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แบบว่าเสียใจมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับก็ถือว่า อาจจะมีถึงแม้ในเกมนะครับผมพูดได้เลยว่าถ้ามันจะมีผิดพลาดหรืออะไรร้ายแรงแล้วแบบ เนี่ยมันผิดพลาดแค่ตรงนี้นิดเดียวแล้วมันทำให้แพ้เนี่ย เอาเป็นว่าก็แค่ในเกมแล้วทุกอย่างก็จบแล้วผมก็จะไปดูไปก้าวมองต่อไปข้างหน้าเลยนะครับผมมันจะไม่จมปลักกับเกมนี้แบบ เมื่อหน้ามืดตามัวว่าแบบมันน่าเสียดายที่มัน อีกนิดเดียวจะถึงอยู่แล้วเราไม่น่าพลาดแบบ คือไม่ต้องแล้วครับก็คือถ้วยเนี้ย ผมมองแต่แรกแล้วว่าเชลซีคิดว่าแบบ ไม่อาจจะมาถึงรอบนี้ด้วยซ้ำจริงๆอ่ะผมไม่ได้คาดหวังมาก่อนผมคาดหวังบอล FA มากกว่าที่เชลซีเข้าชิงมา2ครั้งแล้วมันไม่ได้เลยนะครับผมหวังอันนั้นมากกว่าด้วยซ้ำนะครับผมนะสำหรับบอล FA แต่บอลคาราบาวเนี่ย ถ้าเราแพ้ลิเวอร์พูลเนี่ยผมไม่ค่อยแบบ จะ หัวร้อน แต่ถ้าเราเจอทีมรองกว่าแล้วแพ้อย่างครั้งที่แล้วที่เราแพ้ เลสเตอร์ FA ครับอันนั้นมันน่าเจ็บใจมากกว่าแทนนักเตะเพราะว่านักเตะ ชุดนั้นนะครับที่เคยชิงกับอาร์เซนอลแล้วแพ้ ก็ยังอยู่ชุดเนี้ยนะครับผมก็พวกลิสเจเมสันเมาส์อะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็ยังอยู่แล้วคราวนี้มาเข้ารอบชิงนะครับบอลถ้วยแต่เป็นคนละรายการเนี้ย ผมก็เลยมองว่า ถ้าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าได้ก็ถือว่า เป็นการตอบแทนที่ดีกับแฟนบอลนะครับผมถือว่าเป็นแบบทำให้แฟนบอลมีความสุข happy ไป1สัปดาห์เต็มๆหลังจากที่เรา เคยแบบเฉลิมฉลองเคยชื่นชมเคย แบบได้ ยินดีแบบสะใจแบบ ประมาณว่าแบบปลื้มอ่ะ นะครับผมเฉลิมฉลองอะไรอย่างยิ่งใหญ่ที่ตอนที่เราได้แชมป์สโมสรโลกนะครับช่วง กลางเดือนอ่ะนะครับผมนะ ก็นั่นแหละครับก็คือมันจะเป็นการเฉลิมฉลองอย่างต่อเนื่องถ้าได้นะครับ แต่ถ้าแพ้เนี่ยไม่ต้องไปแบบว่า เสียอกเสียใจเสียดายอะไรมากมายอะไรขนาดนั้นไปโฟกัส top four ครับตอนเนี้ย เพราะว่าหลังจากที่เมื่อคืนนะที่อาร์เซนอลชนะวูฟไปเนี่ยโอ้โหมันทำให้แต้มตอนนี้นะครับ ถ้าอาร์เซนอลแข่งเท่าเรานะ จะตามแค่2หรือ3คะแนนผมจำไม่ได้เนี่ยตัวเลขประมาณเนี้ยนะครับเนี่ย ทีมม้ามืดที่มันจะขึ้นมาที่มาสอดแทรกระหว่างแมนยูกับเชลซีคือทีมนี้ครับอาร์เซนอล นะครับระมัดระวังให้ดีแล้วเราต้องเจอเขาด้วย นะครับสำหรับ อาร์เซนอลนะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยที่นะครับ อย่างที่ เห็นนะครับผมจัดรายชื่อมาแบบเนี้ยก็จัดเต็มอยู่แล้วครับ เหมือนใส่เคเลเฮอร์นะแต่ผมไม่เชื่อนะน่าจะเป็นอาริซงเบเกอร์นะครับ กองหลังก็จัดเต็มนะอาโนมาติฟฟันไดโรเบอร์สันตรงกลางก็ฟาบินโยตัวหลักอยู่แล้วส่วนจะเป็นกองกลางกับเฮนเดอร์สันตัวยืนเตียโก้หรือจะเป็นคนอื่นๆอะไรแบบเนี้ยคือติดโจอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับส่วนแนวรุกเนี่ย อาจจะใส่มาทั้งซาร่ามาเน่โชต้าหรือจะเป็นดีอาร์สมาเน่ซาร่าก็ได้เหมือนเกมกับลีดอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็ไม่แน่เพราะเกมทุกเขาจัดจ้านทุกคนนะครับผมสำหรับลิเวอร์พูลนะ คือดูลิเวอร์พูลเป็นต่ออยู่แล้วครับนะด้วยทั้งฟอร์มด้วยทั้งอะไรต่ออะไรแล้วเป็นรองจ่าฝูงช่วงนี้ก็ ฮึกเหิมได้ใจได้ความมั่นใจอย่างมากนะครับผมหลังจากที่จี้แมนซิตี้เหลือแค่3คะแนนเท่านั้นนะครับ เนี่ยเป็นความมั่นใจอย่างมากสำหรับลิเวอร์พูลส่วนเชลซี ก็คือมันเป็นกราฟที่กำลังจะขึ้นอ่ะมันยังไม่ได้ขึ้นสูงสุดอ่ะนะครับมันเป็นการที่กำลังไต่ขึ้นนะครับ ผมก็หวังนิดนึงผมหวังว่าเชลซีสิ่งที่เชลซีจะสู้ได้ก็คือดวงครับ นะผมพูดได้เต็มปากนะครับผมไอ้ 10% ที่ ผลการแข่งขันของฟุตบอลมันจะมีตลอดก็คือเรื่องดวงนะครับ นะบอลรายการแบบเนี้ยบอลถ้วยอะไรเงี้ยนะครับ เกมลีกเราจะไปเน้นเรื่องเกี่ยวกับความสม่ำเสมอแต่ว่า ส่วนเรื่องบอลถ้วยเนี่ย เก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องเฮงด้วย ต้องมีดวงด้วยนะครับบอลใหญ่เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าเชลซี มีจุดเนี่ยที่ดีกว่าลิเวอร์พูลมองนะครับผมมีมันเฮงอ่ะแต่ถึงจะฟอร์มดีไม่ดียังไงก็ต้องสู้กันในสนามอย่างเต็มที่คือทำเต็มที่แล้วมันไม่ได้ไม่มีปัญหาอะไรครับนะสำหรับ การเจอกับลิเวอร์พูลเพราะว่าผมก็ไม่ มันก็เหมือนอารมณ์ตอนที่เราเจอกับแมนซิตี้ประมาณเนี้ยแพ้มันก็แค่นั้นอ่ะก็คือแบบโอเคเราก็เป็นรองจริงๆอะไรแบบเนี้ยนะครับผมด้วยรูปเกมเรื่องอะไรต่างๆนะครับการเข้าทำความเฉียบขาด เขามีมากกว่านะครับผมนะเรื่อง โอกาสจบสกอร์หรืออาวุธอะไรแบบนี้ครับส่วนเชลซีคือ ฟอร์มนักเตะของเรามันยังไม่ได้อยู่ในจุด peak อ่ะนักเตะมันไม่ได้มั่นใจแบบเต็มที่อ่ะนะครับผมมันอยู่ในช่วงแบบ 60-70% อะไรประมาณนี้มันก็อาจจะดูเป็นรองนะครับผมแต่ยังไงก็ บอลเป็นรองก็ดีครับนะครับเชียร์บอลรองแบบนี้ช่วยเชียร์มวยรองแบบนี้ก็น่าจะ ทำให้เราสบายใจในการเชียร์มากกว่านะคือเราอย่าไปพึ่งไปหวังอะไรขนาดนั้นว่า โหเรามั่นใจว่าเราต้องแชมป์เราต้องคว้าแชมป์ให้ได้นะครับผมนะเราเผื่อใจไว้นิดนึงนะครับผมเราต้องดูความเป็นจริงของฟอร์มนักเตะด้วยว่าตอนเนี้ย เราอยู่ในสถานะแบบไหนนะครับถึงแม้จะได้ชัยชนะในเกมกับลิวมาแล้วก็เพิ่งคว้าแชมป์สโมสรโลกมาก็ตามนะครับผมเพราะว่า ของอย่างนี้ก็ มันก็อยู่ที่ฟอร์มนะครับผมแต่ผมเชื่อแค่เชลซีที่ผมเชื่อว่าจะแบบเชลซีมีอ่ะคือเรื่องดวงครับความเฮงอ่ะประมาณนี้ครับเชลซีน่าจะมีตรงนี้นะครับผมก็โอเคให้ติดก็ให้กำลังใจติดตามกันด้วยติดตามเชียร์กันนะผมก็ รอบชิงชนะเลิศระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซีที่จะเตะกันที่เวมบลีย์ครับวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์ครับเวลา 5 ทุ่มครึ่ง PPTV ถ่ายทอดสดให้ได้รับชมนะครับผมยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะครับยังไงก่อนจากไปฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กช่องนี้นะครับสำหรับวันนี้ช่วง BeforeTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ